สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ เอาล่ะก็สำหรับดวงชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวกรกฎก่อนนะ ว่าในช่วง 13 วันแรกนั้น อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะไม่สวยงามสำหรับตัวคุณเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าในดวงชะตาของคุณจะมีดาวศุกร์นะคะโคจรอยู่ในภพอริ และก็ยังมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักร นั่นก็แปลว่าชาวกรกฎคะ คุณมีเกณฑ์ มีโอกาสที่จะเกิดความวุ่นวายบางประการภายในบ้านเรือนค่ะ เช่นบางทีอาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ หลายคนก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องและบางครั้งบางคราวนะคะ มันก็อาจจะมีความร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว เอาล่ะบางทีเนาะคนในครอบครัวจะป่วยจะไม่สบายก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ในช่วงประมาณ ครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ แต่เอาล่ะค่ะสำหรับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆนั้นก็นับว่าจะมีเหมือนกันค่ะชาวกรกฎ เพราะว่าตั้งแต่ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวอังคารจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ ก็ย่อมจะส่งผลให้คุณนะคะ จากที่เคยเอื่อยเฉื่อยเฉื่อยชานะคะ ก็จะกลับมามีความกระตือรือร้น มีความขยันขันแข็งที่มากขึ้น และในหลายท่านนะคะ อยู่ๆก็จะหันมาใส่ใจสุขภาพนะคะ ด้วยการออกกำลังกาย อยู่ๆก็อยากจะลดความอ้วนขึ้นมาก็ได้และก็ยังนับว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณนั้นจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองบ้าง และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ถือว่าโดดเด่นหนุนดวงชะตาของคุณ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ที่จะโคจรเล็งลัคนาเกิดไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ นั่นก็นับว่าดวงดาวจะส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับรายได้การเงินผลประโยชน์นะคะ ที่นับว่าจะมีเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวกรกฎนั้นจะไม่ลำบากขัดสนนะคะ หลายคนจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม หรืออาจจะได้เงินได้ทรัพย์นะคะ อาจจะได้เงินปันผลจากหุ้นส่วนคู่ค้า คู่สัญญาเข้ามาก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เนาะชาวกรกฎพอผ่านวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปแล้ว คุณอาจจะต้องวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายกันให้ดี เพราะอยู่ๆมันก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นจะต้องเสียเงินก็ได้ค่ะ ส่วนดาวพุธนะคะ ก็จะโคจรเล็งลัคนาเกิดของชาวกรกฎ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ตรงนี้แม่หมอมองว่าดาวพุธจะส่งผลดีนะ ทำให้ชาวกรกฎนั้นจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ในการหาเงินหารายได้เข้าสู่กระเป๋าค่ะ และช่วงนี้ถ้าคุณไปพูดจาอะไรก็ตามมันก็มักจะมีเสน่ห์กับคนที่อายุน้อยกว่าและคุณนั้นจะเป็นที่รักนะคะของบรรดาเด็กๆอยู่เสมอนะคะเอาละค่ะชาวกรกฎทั้งหลายสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะในช่วง15วันแรกนี้แม่หมอมองว่าดวงก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะแต่มันอาจจะมีจุดที่เสียหายอยู่บ้างเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านนะคะและที่สำคัญชาวกรกฎนั้นคุณอาจจะต้องระวังนะคะประเด็นเกี่ยวกับความใจร้อนจะอารมณ์ร้อนได้ค่อนข้างง่ายนะคะช่วงนี้ถ้ามีใครมาพูดจาไม่ดีพูดจาไม่เข้าหูคุณก็จะมีปฏิกิริยานะคะมีการโต้กลับเขาทันทีซึ่งตรงนี้บางทีนะคะมันจะทำให้เรื่องราวเล็กๆลุกลามใหญ่โตก็ได้นะคะ ดวงการงานในวันที่5กุมภาพันธ์ค่ะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวกรกฎจะย้ายออกจากภพอริย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดค่ะนั่นก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระในงานของคุณมันจะมีน้อยลงไปนะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ และดาวการงานหรือว่าดาวอังคารนั้นก็จะโคจรมีมาตรฐานที่โดดเด่นนะคะจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุจอยู่ในราศีมังกรนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเจริญไปด้วยโภคทรัพย์จะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งนะคะกิจการที่ทำอยู่ก็จะขยายใหญ่โตถ้าหากคุณเป็นเจ้านายก็อาจจะได้ลูกน้องได้บริวารที่เก่งๆเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะถ้าหากคุณเป็นลูกน้องก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นและถ้าหากชาวกรกฎได้เริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้มันก็มักจะมีผลตอบรับที่ดีมากๆอยู่เสมอค่ะเรียกว่าชาวกรกฎเนาะคุณกำลังจะได้รับผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากการทำงานนะคะจากการประกอบธุรกิจกิจการการค้าการขายไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคมเลยทีเดียวนะคะ ดวงการเงิน ตอนนี้ดาวการเงินของชาวกรกฎนั้นก็ไปโคจรอยู่ในภพคู่ครองนะคะอยู่ในราศีตรงกันข้ามของคุณค่ะ นั่นก็แปลว่าเนาะชาวกรกฎมีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามนะคะหรือถ้าหากคุณเดือดร้อนติดขัดยังไงก็จะได้รับความช่วยเหลืออยู่เสมอและถ้าหากเราเทียบกับช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็นับว่าในช่วงนี้ชาวกรกฎนั้นจะหาเงินหาทรัพย์ได้ง่ายมากขึ้นแถมคุณนั้นจะโชคดีนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support แต่บางครั้งบางคราวก็อาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้นะคะที่จะเป็นฝ่ายเอาเงินที่มีไปช่วยเหลือแฟนของคุณก็ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นแม่หมอก็ต้องบอกตามตรงเนาะชาวกรกฎว่าในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์คุณค่อนข้างจะอับโชคอยู่พอสมควรค่ะยกเว้นในเรื่องของการประกวดการแข่งขันหรืออะไรที่เราต้องไปแย่งไปต่อสู้ก่อนอันนั้นก็มีโอกาสจะได้โชคลาภมีโอกาสที่จะชนะนะคะแต่ถ้าเราจะพูดถึงลาภลอยนะคะการที่จะได้เงินแบบฟลุกๆนั้นคุณอาจจะต้องรอให้ผ่านวันที่13กุมภาพันธ์ไปก่อนค่ะถึงตอนนั้นนะคะดาวโชคลาภจะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณนั่นก็แปลว่าโชคดีๆโอกาสดีๆจะมีเข้าหาชาวกรกฎมากขึ้นหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ดวงความรัก เอาละค่ะชาวกรกฎคะตอนนี้ดาวคู่ครองของคุณนั้นก็โคจรเสียเป็นมรณะส่วนดาวศุกร์ตัวแทนของความรักก็โคจรเป็นอรินั่นก็แปลว่าระยะนี้ค่ะชาวกรกฎคุณมีเกณฑ์นะคะเกี่ยวกับการที่จะมีปากเสียงจะทะเลาะกันได้ง่ายหรือหลายคนนะคะจะมีความร้อนใจคิดมากคิดเยอะจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของแฟนมากเป็นพิเศษเอาล่ะบางคนจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่เสมอนะคะแต่เมื่อผ่านวันที่13กุมภาพันธ์ไปได้หรือในช่วงวันวาเลนไทน์เป็นต้นไปอย่างน้อยที่สุดค่ะดาวศุกร์จะย้ายราศีเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณเอาละค่ะชาวกรกฎคะแม่หมอมองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นและชาวกรกฎเองก็จะมีเสน่ห์จะทำให้ผู้คนรอบตัวของคุณจะหันกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ ดวงสุขภาพก็เป็นไปได้เนาะว่าในช่วงนี้คนใกล้ตัวหรือว่าคนในครอบครัวคนแก่ในบ้านของคุณนั้นจะป่วยจะไม่สบายค่ะส่วนตัวของชาวกรกฎเองระยะนี้จะมีเรื่องของความเครียดความกังวลใจจะคิดมากคิดเยอะจนทำให้ความรู้สึกของคุณค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะและในบางท่านนั้นคุณอาจจะรู้สึกปวดศีรษะปวดกระบอกตาแสบตาหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นก็ได้ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนนิดนึงเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดเนาะที่ใจดีกว่านั้นมีกำลังทรัพย์นะคะอาจจะช่วยกันสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงนะคะแม่หมอก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ